ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zheewas แล้วก็โฆษณาที่แบบว่า เป็นเพลงที่เราจำไม่เคยลืมเนี่ยครับซึ่ง ในสี่อาทิตย์ก่อนแคปชั่นมันก็กล่าวไว้อย่างนี้นะครับ แต่ ไปไปมาๆมันกลายเป็น รวมโฆษณาเก่าซะงั้น <laughs> ก็เป็นคอมเมนต์จากน้องๆนะครับที่เม้นต์มาจากทางบ้านนั่นเองอือหือ เพลงโฆษณาตัวไหนที่ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ แต่มันก็กลายเป็นโฆษณาเก่าๆซะงั้น แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันจะเป็นไงอ่ะทีนี้ปะ น้องชินภัทรนะครับบวยเซาเทียน โอเค รู้เลยอะไรนะครับ อ่าเสียงเพียวอิ้วเปล่าวะ น่าจะใช่นะ อ่าดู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 แป๊บ
เว่ยเซาเทียน
โอเคใช่
วันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
ใช่เลย อันนี้แหละ <laughs> เวยเซาเทียนเนี่ย อืม อ่ามา
ช้าก่อน
เออ
ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า
มันจะเริ่มวิงเวียนตอนนี้แล้วนะครับ
ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา
อืม
ยี่สิบสอง ปีก่อน ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นางสิบสี่
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
อืมเอาเอาเข้าไปเอา
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
โคตรไม่เก็ตอ่ะ
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวันที่
เออ
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
เออ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้าได้รู้จักกับอา
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ๊ว
ผู้เป็นสหายรักของหัวหน้าพรรคกิเลนขาว
เหมือนน้องเขาเม้นเลยนะครับ น้องเขาเม้น เว้ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหังแน่จริงเข้ามา ฮึกตายซะช้าก่อน เว้ยเซาเทียน เป็นพ่อของเจ้า วงเล็บ ใครต่อได้ ใครต่อได้บ้าง ฟังไม่ทันเนี่ยครับ ใช่ จริง ผมก็ฟังไม่ทันตะกี้ อ่า โทนาบนะครับ เกิดน้องยศกรเนี่ยครับ โทนาบมันก็ อ่ะทำไปแล้วคลิปที่แล้วทำไปแล้ว เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ น้องสถานะครับ มันเพลงมี มันไม่ใช่เพลงโฆษณา ที่เหลือก็แป้งโยคีแลคตาซอยยูโร ยูโรช็อกโก้พายทำไปยังวะ อ่าไม่เป็นไร คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ อันนี้เคยทำเป็นคลิป อย่างเดียวไปแล้วนะครับ ปีบ เอ้ย ต้นต้นรถเป็นอะไรอ่ะ โอ้ อันนี้ คงจะรู้จักหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นผ่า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 น โซโล โซโล เครื่องมือสารพัดช่างโซโล หึ โอเค ทำไมผมเหมือนไม่เคยได้ยินวะ
โซโล
โอ้โห เสียงแตกด้วย
โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโลเครื่องมือสารพัดช่าง
อืม
โซโล
อืม
สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษสี่ตัว S O L O
อืม O L O
โซโล
อันนี้ผมไม่เคยได้ยิน แต่รู้นะครับว่ามันมีไอ้พวงกุญแจลูกกุญแจยี่ห้อโซโลอยู่ อ่าในใจไม่เคยมีผู้ใดอ่า น่าจะเป็นเพลงของ Modern Dog นี่ครับ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เพลงนี้เลยครับ ฉันผิดเองที่ทำให้เธอเพ้อมากไป โอเค เนเจอร์กิฟ
Oh
อือหือ
baby
อือหือ
พอที่อย่าเลยอย่ารักกัน หยุดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม
<laughs>
บางทีฉัน
มันมันขนาดนั้นเลยเลยวะ
หากจะมีใครมารักฉันทั้งวัน
โอ้ โอเค ถ้าหุ่นขนาดนี้ก็ไม่แปลกนะครับ น่าจะใช่แล้วล่ะ
No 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 baby
โอ้ย เอ้ย
ทำให้เธอ
โคตรเก่านะครับ <laughs> ท่าเต้น
ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้
นี่ไง
เธอรักมากมายฉันผิดเองจนต้องมาเจอกับความวุ่นวาย แต่เธอนั้นต้องเข้าใจ
ทำไมมึงต้องฉีกเสื้อก่อน ทำไม โชว์ซิกแพคหรือยังไง
เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุกคน
ขอแนะนำกาแฟที่มีส่วนผสมของ คิว เท็น และซิงค์ กาแฟเนเจอร์กิฟต์ เอ็กซ์ตร้าคอฟฟี่ คิว เท็น พลัส
ขนาดพี่วินยังหล่อได้ขนาดนี้นะครับโคตรสุดยอดเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ มีอีกเหรอ ฮูบอยแบนด์เจ็ดปีที่แล้ว ไม่น่าจะ อันเดียวกันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงพาเกมเมอร์ทำไมต้องฉีกเสื้อเจ็ดปีที่แล้วนะครับ กาแฟสร้างกล้าม โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่าแอะ ร้านที่เราไปวันศุกร์อยู่ไหนวะ โอเค อ่าโฆษณา เมาไม่ขับหรือเปล่าวะ โอเคสอสอสอนะครับกี่ปีที่แล้ววะเนี่ยสองพันเก้าโอ้โหสิบกว่าปีหรือเปล่าวะ คอมเมนต์ คอมเมนต์อันนี้สิบสิบเอ็ดเดือน อันนี้แปดปี โอเค
อ้าวอยากกินเหล้าต่อ ขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บแอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
อืม
โอ้ยเมายังจะไปต่ออีกครับพี่
บอกทางมาเร็วเร็ว
เจอตู้โทรศัพท์พี่ก็เลี้ยวซ้าย
อืมเรียบร้อย
ซ้ายไปไหน
ก็ตรงไปอีกเรื่อยๆ
ตรงเลยเหรอ
โอเคผมผมผมจะไม่
ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
มันซ้ายหรือมันขวา
spoil
ซ้ายอีกที
บอกไวๆ
ใจเย็นดิพี่
โอ้ย
มันจะมีป้ายเยอะๆเลี้ยวซ้ายไปเลย
เห็นแล้ว เลี้ยวซ้าย
เรียบร้อยนะครับ เวลคัม
เมาแล้ว ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โอเค แอด แอด นายทำดีมาก แอด <laughs> อ่า ผมรักไก่และชอบกินไก่โฆษณาอะไรวะ ผมรักไก่และชอบกินไก่ ออกอากาศเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ด กี่ปีแล้วมะเนี่ย
ผมรักไก่
แล้วก็ชอบกินไก่
นายชอบกินไก่กินขนมไก่แผ่นกันเถอะ
โอเคอันนี้ผมไม่เคยได้ยินเลย
กรอบอร่อยรสแบบไก่ไก่
ขนมไก่แผ่น
มันจะมี ช่วงช่วงหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้ดูทีวีเลย นี่ไอ้ช่วงช่วงนี้แหละห้าเจ็ดนี่ครับ ประมาณห้าสี่โอ้ เกือบสิบปีนะผมไม่ได้ดูทีวีเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะไม่เคยเห็นโฆษณาพวกนี้นะครับ หอมอร่อยในพริบตาหนูกลัวรสดี คู่ครัวรสดีไม่ใช่เหรอ โอเคเวอร์ชั่นสิบห้าวิเคยดูไปแล้วนะครับนะดูเวอร์ชั่นสามสิบวิ อ่าจำได้แล้วคลิปก่อนที่ผมอยากกินไอ้ แกงจืดเลยนี่หว่าอ่ะอันนี้อีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
อาหารจะอร่อยกลมกล่อมเครื่องปรุงต้องดีต้องครบแล้วก็รสดี
ทำไมต้องรสดีคะ
เพราะรสดีคัดเนื้อหมูชั้นดีปรุงรสอย่างดีใส่จานไหนก็อร่อย
นั่นไง
กลมกล่อม
โอเค
อร่อยครบรส
ทั้งทั้งที่เคยดูแล้ว
โดยเฉพาะแม่ ครัว
ต้มผัดแกงผัดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดี
งวดนี้ไม่อยากกินแกงจืด อยากกินไก่ทอด <laughs> ฮ่อฝากไว้ก่อนเถอะโอราน ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะโฆษณา กระเบื้อง ใช่ไหมวะหลังคาหรือเปล่าไม่หลังคาก็กระเบื้องเอา
เหลืออดใจงานหามรุ่ง
สองพันสิบสามโอเค
เอายังเราพี่ดำพี่ดำเอายัง
มีลิงเป็นพรีเซนเตอร์
ประจันบาน
โอเค นี่ละมั้งนะครับ
ลุยนะ ทนได้ก็ทนไปสิ
ผู้ทำนาบนหลังลิง
ทำนาบนหลังลิง
แต่พ่อแม่พี่
เอ๊ะทำไมยังเฉย
เฮ้ยทำไมผมเหมือนไม่เคยดูวะ
ลูกโลก
ขึ้นไปทำลิงอะไรบนนั้น
เหยียบหางด้วยอยู่ตรงนี้แหละดูดีไม่ว่าดี
กระเบื้องโอลานตาลูกโลกเนื้อแน่นหนาปึก ฝากไว้ก่อนโอลาน
ผมเคยได้ยินนะแต่ทำไมเหมือนไม่เคยดูโฆษณานี้วะ เออแปลกแปลกแปลกนี่อามีอีกอันหนึ่งกระเบื้องโอลานตอนปิดบัญชีด้วยนะ
ใช่แน่โอลานทุกหน่วยประจำที่
รับทราบปิดบัญชียันบา ข้อคืนทั้งต้นทั้งดอก
โอเคโคตรเวียด <laughs> เวียดชิบหาย ไม่เคยดูจริงๆเลยไม่เคยดู
ดวงใจ
เหตุการณ์ปกติมันเหนียวจริงๆ
ลูกพี่เขายังไง
นั่นสิ ดูโน่นไปตาย
<laughs> เฮ้ยเท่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 
ขอให้ราบเป็นหน้ากรอง
มะพร้าวมึงระเบิดได้ด้วยเหรอ
จองโต๊ะจีนได้เลย
ดูไม่ได้
โอลา
ไม่เคยดูจริงๆ อันนี้ อันนี้ยอมรับ เอ๊ะ โอเค create นี่ครับ เขาเทรนลิงยังไงให้มันแสดงได้แบบนี้วะ สุดยอด อ่า แป้งโยคี แป้งโยคี จนเครียดกินเหล้า พวกนี้คลาสสิกแล้วเนี่ย ยูโรช็อกโกพาย หมอมวลชน ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ จำไม่ได้ว่าเป็นอะไร แต่เป็นพัดลมอะไรสักอย่าง อืมฮึน่าสน หาแป๊บ บิ๊กแอดเนี่ย บิ๊กแอด ต้องพิมพ์คำว่าโฆษณาตามมาใช่ไหม
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
โอเคโอเค
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เออ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
อืม
ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ร้อนเล็กๆยักษ์เล็กร้อนใหญ่ๆไม่
อ่า อ่า
ฮาตาริ
โอเค
มีตั้งแต่ไซยักษ์เล็กไล่ไปถึงไซยักษ์ใหญ่ ยักษ์เล็กพัดยักษ์ใหญ่
อ่า
ยักษ์ใหญ่พัดยักษ์
ยักษ์ใหญ่พัดยักษ์เล็ก
ใหญ่ยักษ์แรงเยอะฮาตาริ
เฮ้ย มันมีอีกอันนึงอ่ะ ที่อยู่ในวังอ่ะ อืม แล้ว แล้วเหมือนสนมจะพัดแบบไม่เย็นสักทีอ่ะ เปิดพัดลมทีนะครับ กษัตริย์ปิว นี่คือผิวหน้าหนู เอ๊ะ ดูทำไมช่างดูไม่เกลี้ยงเกลาทำไปแล้วนะครับ คุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีสีช่องสาม โคเรียนคิงก็เป็นมีมไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นผ่าน ดาลี่คือดากี้ ใคร get คือแก่ ผมไม่ get แสดงว่าผมไม่แก่เหรอ หรือผมอาจจะแก่กว่านั้น โอ้ ดู ดูสภาพนะ ดูสภาพ <laughs> จะโหดไปไหนเนี่ย โอเค อือฮึ
ยาสีฟันดากี ยาสีฟันดากี
อ่า
ทุกทุกคนทุกทุกคนควรมียาสีฟันดากีใช้เป็นประจำ
โอ้โห แม่งหนักกว่าทาน ทานไฟฉายตากบอีกเนี่ย
ดากีนี้คือยอดยาสีฟันนำหน้ามีค่าสูงล้ำ
อือหือ
ถ้าคุณใช้แปรงฟันประจำฟันจะสวยงามกลิ่นปากไม่มี สัญลักษณ์แขกดำแต่ฟันขาวเป็นเงางามยาสีฟันคุณภาพดากี้กำจัดกลิ่นปากลมหายใจสะอาดแปรงฟันทุกครั้งอย่าลืมยาสีฟันดากี้สองคำจำให้ดีดากี้สัญลักษณ์แขกดำ
อืม ทำไมต้องแขกดำ แล้วนี่มันดาร์ก ดาร์กี้นะครับ ดาร์กี้ โอเค กลายเป็นดาลี่เหรอหรือยังไง อาจจะมีอะไรลึกๆอยู่เนี่ย แต่ผ่านเราไม่พูด เราพูดแค่ว่าโฆษณาไหนที่แบบว่าเราจำได้ดีกว่านี่ครับ โอเค สบู่ไลท์บอย เคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหม ใช้ไปก็ไลท์บอย ทำไปก็ไลท์บอย อ่ะ มันจะเป็นยังไง
มาริสาเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัย
โอ้โห
เธอทำงานในวันหยุดเรียน พานักทัศนาจรชมสถานที่ต่างๆ
อืม อันนี้เก่าจริงเก่าเก่าแบบ
ภารกิจของเธอดูวุ่นวายน่าเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่เช้าตลอดวันที่แสนจะอบอ้าว แต่เธอก็ยังดูร่าเริงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแม้ภายใต้แสงแดดแผดกล้า
อ่าฮะ
เคล็ดลับก็คือ
จะจบลงอ่า
ทุกครั้งที่อาบน้ำเธอใช้ไลฟ์บอยเป็นประจำ
อืม
ไลฟ์บอยเท่านั้นที่มีฟูราลินสารพิเศษป้องกันกลิ่นเหงื่อใครได้นาน
อือฮึ มีด้วยเหรอ
นานนานแต่เช้าจดเย็น
โอ้โห
แสนสดชื่นแจ่มใส
อ่านี่ไงเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
ที่เหงื่อใครผ่องพันช่างปราดเปรียวสุขสันต์ด้วยไลฟ์บอย
อืมฮึ
ซื้อไลฟ์บอยวันนี้ก็ละสองบาทห้าสิบเท่านั้น
อือหือ คิดว่ามันกี่ปีเนี่ยสบู่ก้อนละสองบาทครึ่ง แล้วไอ้วลีที่ว่าทำไปก็ไลฟ์บอยนี่มันคืออะไรวะ จะมีคนรู้ไหมวันนี้ ใครดูคอมเมนต์เนี่ย โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โฆษณาเก่าๆก็ยังมีอะไรที่แบบว่า ให้เราน่าค้นหาอีกเยอะอยู่เนี่ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับบายสวัสดีครับเย้ มันใช่ป่าวะ ไอ้ที่ว่าทำไปก็ไลฟ์บอยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อืมฮึสำนวนนี้จะมีความหมายทำนองว่าพูดอะไรออกไปหรือทำอะไรไปก็เสียเวลาเปล่าๆไม่มีใครเห็นคุณค่าเหมือนของราคาถูก แต่ถ้าเป็นการพูดก็จะคล้ายๆสำนวน พูดไปสองไพร่เบี้ยและ โอเค ปิดคลิปจริงๆแล้วนะครับ